อันนี้อัน เจ้าของกระท่อมทำใจเป็นเอิญมาอย่างบ่หัวเด้อ เมียปี่หน้อยก็มาเพ่ละฮัน สงสัยเมนูเด็ดอันนี้นะ อยู่แรงมาเซฟครับเจ้าของกระท่อมทำใจเอิญมารถเมียปี่หน้อยก็มาเผียวเพ่ละฮัน มายืมมาเยี่ยมบ่ได้มาเมินกลายเป็นกระท่อมซึมเศร้าไปเหียจ้อย ธัมโมสังโฆกันนึกว่ามี ลมกับขี้เปอะขี้โคลนมีการหน้าแรงมาเส เป็นว่ากระท่อมทำใจเปิ้นกับปัดท่อ เอ้าไม่ปาดย่างมันแล้วเนาะ โอ้บ่ธรรมดาเนาะ ช่วงนี้ฝนมันตกหนักครับนี่ ดู เจ้าของกระท่อมทำใจมาตัดหญ้าว่ะดู ถ้าอย่าตัดหญ้าเอาจี้กุงน่ะนี่ ดู โอ้แหมน้อยตัดหญ้าเรียบร้อยจี้กุงห้องซ่าว่ะนี่ลูกพี่เอ้ยดู รถเข้าบ่ได้ดูตะโมจังโกยเด้อดูนึกว่ามีการแรงมาเส ที่ไหนได้กระท่อมซึมเศร้ากับเป็นเหมือนกันเนาะ <laughs> เด้อ เดู เอารถไถจักเอากะ ฮะ เอารถไถจักเอากะจักขึ้นบนดอยนี่
ยังพอรถไถ
เมนูอย่างจ้าวันนี้ห้อง แล้วห้องแหมห้องแล้วห้องแหมนี่
ปิ้งปลา
เปิดเขพอบอกเขาทกถอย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 เปิดเขพอบอกเขาทกโลกหำะ ดู ดูป้าต่อห้อยหลุมลู่หลุมหลุด เป็นปั้นแกนนี่ว่าเปิ้นว่านะดูโอ้แต่หรอดู ดู ห้อยยอซ่องดู ดกแต่ดกว่าปัดต่อ
3 ปีผู้เดียวนั่นเนาะ
ห้องมาพรกระทกโลกบ่ได้กะ นึกว่าห้องกินเหล้าอีก <laughs> เจ้าของก็ทำน้ำใจ โอ้บักกระทกโลกมันกระนวยดกแตะดู
มันใจเก่งใหม่ๆ
ดูโอ้อันนี้ก้อมหลอดไปฟันมันเด้อพี่เอ้ย ลูกพี่ไปฟันมันเด้อ ดู อันนี้ตัดหญ้าก็ว่าอันตัดเอาจี้กุง <laughs> ว่าเปิงเปิ่นหวานมีเป็นปันแกนแต่เนาะดู โอ้กระทกโลกทั้งนั้นเลยเนาะฮะ กระทกโลกดกเข้าไปดกบอด เนี่ยเดี๋ยวแรงมาเชก็จะดกจีเนาะ นี่ ว้าตัวอันนี้ของแต้ของแต้ของแต้ อันนี้ห้อยตัวสายไฟเหรอนี่ <laughs> อันนี้ไทยมาตัดแนวจิกุงครับช่วงนี้จิกุงบ้านเขาหลาย แอมน้อยหน้าหนาวเดียวกับปัดโต้ห้องเศร้านะครับ เปิ่นหวานกระทกโลกบ้านเปิ่นมีเป็นปันนะ โอ้ ดก ดกขนาด ดกแตะดกหว่าดู เอา
ถ้ามันเอาชุกมันสีม่วงม่วงแล้ว
กระท่อมทำใจ
มันอยู่
กระท่อมซึมเศร้าพอมีแรงมาเสียปุ๊บเปิ่นหวานกลายเป็นกระท่อมซึมเศร้าไปเฮียอีกวะ โอ้พริกแดงพอสุกว่ามีไผเก็บโล
หลายแล้ว
ดูโอ้มันยังหนุ่มอยู่ครับยังกินมาได้เตื่อ <coughs> โอ้ สมคำลำลือแต่ว่ามีเป็นปั้นแกน <laughs> แต่กำแพงเก้าดูโอ้ดกแต่ครับดู กระทกลก สวรสนี่เนาะถ้าเป็นภาษากลางนะครับเนาะ แต่ยังหนุ่มครับกินมาได้เตื่อ
เอาได้แกนของแกนคือว่า
เกี่ยวตัว
โอ้ดกแต่ดกแต่
พ่อเนี่ยตัว
แต่เจ๊เจ๊แม่แม่เหลือเกินนี่กาปะโต
เขาว่ารอดแล้วนะ
ทำไมมันเจ๊เจ๊แม่แม่แบบนี้ ฮะ
เราคือตัวขออย่างนั้นมา
ถ้าฝนตกมันก็จะเจ๊แม่แม่จ้ะ
นึกหวาน
จะเอามันเลียนเรียบยังมีฝนตกมันไปได้หยัง
แล้วเธอ
หน้าฝนหน้าฝน
มาตั้งแต่เมื่อใดเมื่อไหร่ไม่เห็นเรียก
มาเรียกแกหันรถได้ก็มาคนเดียวจ้ะ บอก
เมนูอย่างกันจ้าวะนี่
มีปลาดุกเผา แล้วกันไอ้ยำชีด
เจ้าของกระท่อมทำใจสวัสดี FC ก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อมันนี่มาอีกแล้วหมูแฟน
โอ้ได้กินแผ่วแฟนบนเนาะ
มาข่าไปหมดแล้ว
ค่ะ
โอ้อะไร
เต็มต้องมันละ
มันเปิดแฟตกัน
โอ้ยักษ์มาค่ะ
ผลไม้ก้นอาหารมีไปเลย
ครับบ่แฟน
อาหารมีไปเลย
เอาเปียกไว้ก่อน
นี่มาข่านี่เปียกมันกินไปละเต็มต้องเต็มต้อง
กดกินจะได้
ฮะ
แค่ไหนมัน
โบกินกันไหนก็มามื่นนี่
พอเป็นหัวใจเนาะ
นะ
หวานจวก
เรามีไหนเมื่อใดถึงผม
อืม
<laughs> ไม่ได้กินเหล้าอู้บ่ค่อยทอบนะ
อืม
อ่ะมั
เงาว่ามันละ
น
เอาจนกัน
อ่ะจนเมียเห็ดแก้ว
จนกันจนก็เมียกัน
จนเหี่ยน้อยก็ได้
จนก็ว่าจน
ชนสักหน่อยอ่ะ
เอาลอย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 
เลย
มันเอาลูกพี่
ลอย
โอเคโอเค
มา จน
เลย
กับเจ้าของกระท่อมทำใจกัน
ที่ตัดหญ้านี่หวังอย่างหวังที่กรุงเดียว
อันนี้หน่วยมาข่านุ่มอยู่นะมันตีว่าอันตีดำๆน่ะตีเฮาไปฝน คือมันห่อนแล้วมันหนาบไอ้นะอันนี้มันนุ่ม
อันนั้นน่ะมันของไอ้
น้อยอ่อนมันกินได้
ของร้อน
กินเต็มต้องละ
ร้อน
อยู่ในต้องเพ่
ผูกเอาอยู่ด้วย
โอ้ เมนู
นี่
จิตใจ
ป่าครับวันนี้
เปียก
ปากอะ
โอ้แรงมาเชฟปะเลอะปะเถอเมนูป่านะ
ปุ่น
เปิด
เพ่
มี
จีบุ้มสว่าบุ้มสว่า
มาพอเพ่เมนูหนึ่ง
ไปได้ก่อนนั่นไปได้ก่อนนั่นปะทอเดี๋ยวก่อยเยอะก่อยยังกันเด้อ
ไปกาว่าเสริมหมดละ เสริมหมดแล้วเสริมแล้ว
ไหนครับล่ะ
ถ้าตกกันแล้วแต่เด้นี่
มึงประกันต้องหัว
เอออันนี้
ยังไม่ได้ย้ำเลยก็
โอเคอันนี้โอเค
ต้มมาหั่นเลย
อ่ะปิดแฟลชก่อน
มาหั่นกะ
หันละ
เออ ต้มมันปุ๊
ตะกี้เปิดแฟลชไอ้ซองอันนั้นไงอันนั้นอย่างเอาซ่อนอยู่ปุ่นนะ
กินปิ้ง
เอาเล็กโอ้
โอ้โห ลืมแล้ว
ดูจิ้นปิ้งได้ก็เอาซ่อนฮะ
ก่อนฟื้นกัน
ปากกว้างๆยกให้หมดมันแก้วแหลกเด้อแรงมาเซมจะได้กินเด้อ
ยกให้หมด ป้าวันนี้นอนแรงมาเสไอ้นอนนั่นกระทำทำใจก็
มัน บ่
ไอ้ดูมันเอาไปได้มาหาเหมือนหรอก
ตอนนี้อย่าร้องเพลงนี้นอนนี่กะ
ไอ้นอนนี่น่ะ
นอนเลยกัน
เออ โอ
แก้วแห้ลกแหกหมัน ทอ
สมบูรณ์น้ำ
อันนี้บะแฟนครับนี่ อันนี้บะแฟนนี่นะ
เดี๋ยวไม้ไปหน่อยก่อน
ดู อันนี้บะแฟนครับ
ปูมันเนี่ย
บะแฟนกินกับน้ำปูกับเกียร์
หน่อย
ฮะ
เดี๋ยวไม้ให้
ดูเขียนร้องเพลงมันแล้วยังมันเปียกกะฮะ ได้แก้วเดียวอยู่เขียนกันร้องเพลงแล้วไปต้องร้องเพลงขึ้นเพลงไม่ออกว่ะ หมอ สุดยอด
สุดยอดเลยเนาะ
อันนี้ก็เมนูเขามากอ่ะ
นี่นะ
เปิ้งเข้าห้องแล้วห้องแหมห้องแล้วห้องแหมโลมเป็นเมนูเขามากโล
เดี๋ยว
โอ้ สุดยอดก็เตรียมไหมอ่ะ ได้แก้วเดียวอยู่ ล่องมาได้เตี้ยยังอายมันอยู่ นายยังมาด้านเตี้ยล่องมาได้เตี้ย ไปหน้าด้านเนี่ยสักน้อยของกาแก้วสองแก้วสามแก้วสี่แก้วห้าแก้ว
มาด้านเนี่ยนะ
ว่าเป็นขวดไปละถึงจะล่องได้อะหน้าบาด้านนะล่องมาได้ มาแวะแอวหาลูกพี่ดู ก็เจ้าของกระท่อมทำใจ เริ่มจมแล้วเป็นเจ้าของกระท่อมซึมเศร้าอีว่ะ ตั้งแต่มีแรงมาเซมาอีว่ะดู โอ้หน่วยดกแก่ครับดู สงสัยคาราโอเกะร้องเพลงออกแหมแล้ว ปากันคลิปนะสวัสดีครับ ดู เอาไอเดียเนี่ยไปแรงมาเซครับนี่
คอยเนื้อคู่ คนใจ คนบ่ได้หายใจก็บ่ได้ จากใต้จนเหนือเรื่องมือเรื่องใจ ฟ้าเมืองบ่ไกล เหมือนใจใจนอนแล เหมือนคุณบันดาลให้ทุกผ่านสายเขา อายุเจ้า ไม่เยียบแหงามสำเภาสาวเจ้าบอกแรงแรงแก้มน้ำแดงแก้มแทงแทงใจ สาวสำนี40 ปีงามบ่ซึ้งหาได้เป็นน้องเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้าคงจะงามสาวงามกว่าสาวใด บุญพาอายที่ใจฮักฮักสาว ห่างหรือไม่ ว่าอายจะไม่เอา คนหลายแม่อายจะ แล จากดาว โอ้ยฮักสาวเขา บ่ได้เจ้า โอ้ แต่ตาย แต่เอาแล้วล่ะมันลงหอกนะ ตายเลย เหมือนคุณบันดาลายทุกทางสาวเขา อายุเจ้า70 ปีไปเยี่ยมแห่งงามสับ สาวเจ้าบอกแลเลยงามน้ำแต่งเสน่ห์แรงแทงใจ สาวสำนี40 ปีน้องเลี้ยง หากได้พบน้องต้องเป็นสาวขึ้นใหม่ อายคงจะ โสภากว่าสาวใด บุญพาอายที่ใจนัก ฮักสาว ห่างหรือไม่